ใครกำลังรอคอยผลผลิตอะไรอยู่หรือเปล่าคะในช่วงนี้จะเป็นเรื่องการเงิน การรอคอยโอกาส หรือสิ่งที่คุณได้หว่านเมล็ดพันธุ์ไปในเรื่องของตัวตนของคุณที่คุณอยากจะเป็นตัวตนแบบไหน เป็นคนน่ารัก เป็นคนสดใส เป็นคนยิ้มง่าย เป็นคนอารมณ์ดี สิ่งเหล่านี้ให้คุณมารอเก็บเกี่ยวแล้วนะคะโอกาสมาแล้วนะคะ ห้าถ้วยใครเคยเศร้า ใครที่เพิ่งจะเศร้าเสียใจอย่าเพิ่งวางความรู้สึกเศร้าไปก่อน แต่อย่าลืมนะคะ ในห้าถ้วยนี้ก็ยังมีสองถ้วยที่อยู่ข้างๆคุณ คุณยังมีดีอยู่ ยังมีสิ่งดีๆอยู่เคียงข้างคุณเสมอ วางความรู้สึกกังวล ความรู้สึกไม่มั่นคงออกไปนะคะ สิ่งดีๆมาถึงคุณแล้วสิบดาบพลอยจะบอกว่าสิบดาบนี้กับห้า ห้าถ้วยนี้ ความเศร้านะ ความเสียใจ ใครที่บังเอิญมาเจอคลิปนี้พลอยบอกก่อนว่าถ้าคุณมีอะไรติดอยู่ในใจแล้ว รู้สึกว่ายังออกจากตรงนั้นไม่ได้ และมันเป็นช่วงที่ดาร์กที่สุดที่หนักที่สุดเท่าที่คุณเคยเจอมา ถ้าคุณลองสังเกต สิ่งนี้มันกำลังจะหมดไปแล้วมาดูกัน คุณเดินทางมาถึงสิบดาบแล้ว คือมันไม่มีอะไรจะเศร้าไปมากกว่านี้แล้วอะแล้วมันทำให้คุณได้เรียนรู้ ในการที่จะใช้ชีวิตดำเนินชีวิตยังไงให้ ไม่เสียใจ หรือรับมือกับสถานการณ์ที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ เรามาดูกันจะเป็นอย่างไร มา โอ้โห Emperor คือการเริ่มต้นใหม่กับชีวิต การเป็นผู้นำในตัวเอง ตอนนี้คุณจะได้รับความยุติธรรม อันดับแรกได้รับความยุติธรรม และมีเขาเรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองเพิ่มมากขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณได้เป็นผู้นำในตัวเอง คุณจะมีความคิดริเริ่ม มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็สามารถมีความนิ่ง สยบความเคลื่อนไหว โอ้โห ความสุขมาทุกคน เดี๋ยวนะ สิบดาบกับสิบถ้วย บอกตรงนี้ว่าคุณได้สะสมประสบการณ์ มาเพียงพอแล้ว มันถึงเวลาที่คุณจะได้เป็นผู้นำในตัวเอง มันถึงเวลาที่คุณจะได้มีความสุขกับตัวเองสักที โอเคไหม เงิน โอ้โห พูดคำว่าได้รับ แล้วไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ไพ่ออกมาตอบแทนค่ะ เตรียมตัวรับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนโตได้เลย มันหมดยุคหมดสมัยที่เราจะต้องไปนั่งเสียใจแล้วค่ะ ความเสียใจความกังวลใจไม่มีผลอะไรต่อคุณแล้ว จักรวาลจะส่งกัลยาณมิตร จะส่งเพื่อนร่วมทาง ส่งบุคคลสำคัญเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ทันเวลา ที่เขาจะมานำเส้นทางให้เงิน ให้ความสุขกับคุณ บางคนได้เจอรักแท้ด้วย โอกาสดีๆกับความรักก็มา เงินมาความสุขมา สิ่งนี้บังเกิดขึ้นกับคุณ ความอุดมสมบูรณ์มาแล้วรับเอาไปนะคะ